โห ไม้แกะสลักเยอะขนาดนี้ ชื่อห้องว่าไม้แกะเออ
ใช่ไม้แกะนะคะไม่ใช่ไม้แพะนะรู้เปล่าเป็นไม้ที่ทำจากแกะ
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นไม้แกะสลัก
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค
นี่คนละฝั่งไปเลย
เป็นเตียงเป็นรับตัวรับส่งตัวเราก็จะเนาะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะพี่ปุ๊ก
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องชื่อว่าห้องเทพ
อืมโอเค
อืมเธอดูจากนี้ภาพวาด
ยังไงต้องมีการบวงสรวงหรืออะไรยังไงบ้าง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปกัน
ทำตัวให้เรียบร้อยก็พออ่านี่เธอก็จองจะนั่งตลอดเลยนะ
โอเค ใช่เพราะว่ากลัวไม่รู้ว่าถ้าเรานั่งเขาจะรู้ไหมว่ามันต้องนั่งแบบไหนเดี๋ยว
อ๋อเธอจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมานั่งเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมเออมันก็ต้องนั่งแบบนี้
นั่งคุยกับใคร
แล้วถึงแล้วค่ะตอนนี้เรามาถึงห้องทศพลแล้วนะคะ
นี่ห้องต่อไป เฮ้ยทศพลอะไรอ่ะ
ทศพลหิมพานต์ห้องนี้ชื่อห้องว่าห้องหิมพานต์ถูกต้องไหมคะ
เกือบถูก ถูกต้องแล
โอ้เคค่ะว่านี่ค่ะที่ที่นี่ความพิเศษนะคะเป็นชีวลีไม้สักนะคะ
ว ใช่แล้วเฮ้ย
เราก็ชอบมากอันนี้จริงๆเราชอบจริงๆอ่ะเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ
เอ้ยแล้วจะเอาไปไหนอ่ะ
ชอบ
ชอบเหรอโอ้ยเปิดกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอ
เออ สวัสดีค่ะภูริค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ไม่บอกไม่บอกดีกว่า
อ่าไม่บอกไม่บอกไม่บอกเลยอุบเอาไว้เลยอุบ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่บอกไม่บอกไม่บอก นี่นี่เปล่าเฉลย
ข้างเลยอยู่ข้างป้าย
โอเคเนี่ยอยู่ที่บ้านวรรณกวีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าพวก
ตรงนี้อยู่คือแบบเป็นอยู่โซนเหม่งจ๋ายอ่าอยู่ใกล้ๆนี่เลย
อ๋อเฮ้ย จริงๆมันก็เรียกว่าในเป็นเป็นเมืองเหมือนกันนะพี่ปุ๊ก
ใช่เพราะว่า
ไม่คิดว่าจะมีต้นไม้อะไรเยอะขนาดนี้
อีกจะดึดเดียว อีกจะดึดใช้คำว่าจะดึด
เฮ้ยได้ได้ได้
อีกจะดึดเดียวก็พระรามเก้าเออ
ค่ะ อ๋อ
ใกล้ๆกัน
โอเคขอขอเข้าไปดูข้างในได้ปะ
เฮ้ยแล้วดูดิเขียวขนาดนี้ปะข้างในมันสวยขนาดนี้
เออเพราะว่าข้างในมันดูต้นไม้เยอะมากไป
โอ้ยมันเขียวอะไรขนาดนี
เออมีความแบบร่มรื่นเอาจ้ริงๆอยู่แบบว่าเหมือนมันอยู่ในเมืองนะพี่ปุ๊กแต่มันก็มีความแบบต้นไม้เยอะมากเข้ามาก็คือร่มรื่น
ใช่ ต้นไม้ใหญ่ไปอีกใหญ่มาก
อันนี้เขาทำป้ายมาต้อนรับหนูน่ะ
ใช่โอ้ยเขา welcome ครั้งภาษาอังกฤษเขาชื่อเธอหรือเปล่า
เออเป็นไง อ่าใช่
ใช่เหรอ
<laughs> นามสกุล
มีผีเสื้อบินด้วยเฮ้ยเธอเขามาต้อนรับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เขาเป็นพนักงานเหรอ
นี่คือเอฟเฟกต์เฮ้ย
ใช่พี่ปุ๊กตรงนี้เนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าประโยชน์แน่ๆนอนในการที่ตรงนี้
น่าแน่นอนก็คือช่วงเช้าใช่ไหมที่แบบเรามีแบบพวกขบวนขันหมากต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถเนี่ยเซตด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยคือเสมือนแบบ
ยังไงคะ ค่ะ อ่าฮะ อ่า เดินแบบแห่
เฮ้ยไม่ใช่
แห่ขบวนกันมาไงเฮ้ยตกใจเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เออไปต่อไปได้
ไม่ต้องไม่ได้ไม่จริง
โอเคแห่ขบวนขันหมากอ่ะ
อ่า แห่ขบวนขันหมากเข้ามาแล้วก็แบบประหนึ่งว่าเนี่ยคือเป็นบ้านเจ้าสาวไงคือบรรยากาศมันได้นะเนี่ยเราเดินเข้ามาก็เหมือนแบบ
อ่าฮะ อ่าอ่า เอามันอยู่ในบ้านเป็นบ้านแบบเรือนไทยโอเค
เรามาบ้านเรือนไทยของใครสักท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้ไม่ใช่บ้านพี่ปุ๊กแน่นอนเพราะว่าเลิกได้แล้ว
เอ้ย พอ
คราวที่แล้วด่าไปเยอะ
ฉันจะมีบ้านแบบหลายสไตล์หลายแบบมากเลยไม่ได้
<laughs> โอเคมันจะมีทั้งโซนนี้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาดู
ใช่แล้ว
เนอะเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องอะไรสักอย่างแต่มาตอนสุดท้ายดีกว่า
เป็นห้องแต่งตัวถูกต้องใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ได้โอเคไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณในบ้านแล้วนะพี่ปุ๊กที่นี่เหมือนมีสองชั้น
ใช่แล้วก็คือจัดงานได้ทั้งสองชั้นเลยแล้วเดี๋ยวมันมีห้องอะไรต่างๆยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปทีละห้องเริ่มต้นจากข้างบนก่อน
อ๋อโอเค โอเค โอเคงั้นเราขึ้นไปดูด้านบนกันเลยก่อนเนาะ
ใช่เรามาเรือนท่านเราต้องขึ้นเรือนก่อนแล้วกันนะนี่
อืมแต่ว่าเป็นเรือนไทยที่แบบอันนี้มากเลยนะเพราะว่าไม่ต้องถอดรองเท้าขึ้น
ถูกต้อง
ขึ้นมาวันนี้ก็มีความแบบว่าขนลุกขนพองนิดหน่อยรู้สึกว่าเป็นแบบว่าอยู่ในเรือนไทยที่แบบหลายๆแบบหลายๆปีมากๆอ่ะ
เออ ใช่ ใช่แล้วคือเขาเรียกอะไรด้วยความสีของเขาด้วยเขาก็จะยิ่งดูแบบ
ค่ะ อันนี้คือเป็นไม้สักถูกไหมพี่ปุ๊ก
เข้มมากใช่เขาเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะเนี่ย
อืมนี่พี่ปุ๊กอันเนี้ยหนูเห็นมันอยู่ในหนูดูในเพจศึกษามานิดนึงใช่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพแล้วกันมันจะเหมือนเป็นซุ้มประตูแบบถ่ายภาพได้เป็นนกยูง
<chuckles> อ๋อศึกษามา อ่า อ่าซึ่งพี่ก็แอบอ่านมาเหมือนกันนี่หาความรู้
เฮ้ยแอบมาเหมือนกันเป็นยังไง
อายุคือมากกว่าเธออีกนะจ๊ะเธอต้องสวัสดีเป็นคุณปู่เป็นคุณปู่เลยจ้ะเป็นเจ้าคุณปู่เลยเพราะอายุเป็นร้อยปีเลยนะคะจริง
มีคนแก่กว่าหนูอีกเหรอเนี่ย โอเค จริงเหรอ โอเคสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าห้องแรกห้องแรกไป
<chuckles> โอเค เนี่ยก่อนเข้าไปดูที่ห้องต่างๆใช่ไหมฉันอยากพาเธอแบบชมบริเวณรอบๆก่อนว่า
ค่ะ ได้
สวยงามขนาดไหน
ทะดา
เฮ้
โอเค
ยต้นไม้ก็
อันนี้ก็จะเป็นแบบบริเวณกว้างแล้วรวมๆของชั้นนี้ก็จะมีเราก็เห็นเลยว่ามีหลายห้อง
ร่มรื่นมาก ใช่แล้ว คือแบบมันคือเขาเรียกอะไรเป็นทรงของเรือนไทยสมัยก่อนอะที่เขาจะมีเหมือนเนี่ยมีมีลานอยู่ตรงกลางบ้านอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีเรือนของแต่ละคนอะไรอย่างงี้แยกกันแยกตัวกันอยู่
ค่ะ อ่า อืมนี่มองไปข้างล่างก็สวยนะจริงๆแล้ว
ใช่นี่ตรงนี้เขาก็แบบมีไฮไลท์
เพราะว่าจะเป็นเป็นเวทีใช่เออเดี๋ยวถ่ายจากด้านบนแล้วเดี๋ยวเราพูดข้างล่างอีกที
อ่ะเราเก็บมาก่อน ได้เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ก่อนด้วยกัน
โอเคไป
โอเค
ฟ้าเข้ามาด้านในปุ๊บ
อุ้ยพอเข้ามาปุ๊บก็คือต้องเรียบร้อยขึ้นมาทันทีใช่
มีความขนลุกขนพองนะมีแบบว่าของโบราณซึ่งไม่รู้ว่าต่างๆเรียกว่าอะไรนะรู้แค่ว่าแบบรู้สึกว่าโบราณมาก
ใช่ รู้สึกว่าขลังมากจริงๆอ่านี่เลย
โอเคเอาไปห้องแรก
ห้องแรกของเรา
อ่า พี่ปุ๊กอย่าเพิ่งบอกชื่อเพราะว่า
ทำไมหนูจะเดาเหรอ
ใช่หนูเดาว่าคือพี่ปุ๊กบอกว่าในนี้มันจะมีแบบว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นชื่อห้องอ่า
ยังไง ของห้องเลยใช่
โอเคชื่อห้อง
ชื่อว่า
ไม่เป็นไรยอมยอมอะไรพี่ปุ๊ก
<laughs> โอ้โห ไม้แกะสลักเยอะขนาดนี้ชื่อห้องว่าไม้แกะเออ
ใช่ไม้แกะนะคะไม่ใช่ไม้แพะนะรู้เปล่าเป็นไม้ที่ทำจากแกะ
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นไม้แกะสลัก
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคห้องนี้เนี่ยเอาไว้ทำทำอะไรบ้างคะพี่ปุ๊ก
ได้ ห้องนี้พูดเลยเดี๋ยวพี่ขอข้ามฝั่งหนูได้ไหมเพราะอุปกรณ์เขาพร้อมไว้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยอะไรจะต้องขนาดนั้นน่ะไป
ให้เห็นเลยนี่คนละฝั่งไปเลย
เป็นเตียงเป็นรับตัวรับส่งตัวเราก็จะเนาะอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนี่เป็นชุดรดน้ำสัง
อ๋อหมายถึงว่าก็นั่งตรงนี้แล้วก็แบบเออ
ใช่แล้วแล้วก็ถูกต้องนี่เขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะเนี่ย
ใช่เอาจริงๆอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะว่าเป็นเป็นต่างแบบนี้ใช่
เธอไม่เคยเห็นเธอไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหน
จะเห็นเป็นแบบแยกคนอะไรอย่างเงี้ยก็สวยดี่ถ้าอยากแต่งงานแล้วอยากได้นี่ก็ต้องมาแต่งที่นี่
ใช ที่นี่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วก็ได้ฉากสวยๆเป็นไม้แกะตรงนี้ด้วย
เออ ใช่แล้วก็คือเรามาจัดงานที่เนี่ยคือจริงๆทุกบริเวณทุก
ค่ะ
area เนี่ยก็คือเราใช้ได้หมดคือแล้วแต่คู่บ่าวสาวเลยว่าเราอยากจะจัดมุมไหนเราอยากจะไปรดน้ำที่
อืม อ๋อ
outdoor ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินบริเวณทั้งหมดอีกที
จริงๆชุดต่างนี้มีแบบเดียวไหมหรือว่ามีมีเพิ่ม
เขามีอีกแบบหนึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกที
อ๋อ โอเคได้เอาไปอยากเอามาห้องนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วแต่เลย
อ๋อ โอเคเป็นคนเอาแต่ใจนิดนึงอะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปดีกว่าพี่
<chuckles> โอเคโอเคไปค่ะ
ห้องต่อไปห้อ่งห้องอะไรไม่รู้เลยห้องอะไรไม่รู้เลย
นี นี่ฉันพูดเลย <laughs> เฮ้ยแต่ฉันชอบป้ายเขานะดูเป็นแบบ
เออเอาไหม
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ
อ๋อไม่ใช่ นี่คือห้องแก้วไปเราไปดูข้างในดีกว่าก็พอจะเดาได้ว่าทำไมถึงชื่อห้องแก้วเป็นด้วยความที่เป็นกระจกรอบหรือเปล่า
<laughs> จ้าไป อ่า ถูกต้องแล้วก็มีชันดรง chandelier ตกแต่งด้วยรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ
อืม ใช่ห้องนี้ก็จะมีความแบบเป็นผ้าไหมต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม้
ใช่แล ว
แล้วก็มีของคือของตกแต่งเขาทุกชิ้นหรือว่าของที่เป็นฉากที่เป็นภาพวาดอะไรเงี้ยคือจะมีไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีความแบบว่า
อืม ใช่ คือคุมธีมอะคุมโทนมาทั้งหมดเลยเฮ้ย
ใช่ อันนี้คือยังไงมันห้องไว้ทำอะไรยังไงอะ
ห้องนี้จริงๆถ้าสมมุติว่าแบบตอนช่วงเช้าเงี้ยผู้ใหญ่มาก่อนใช่ไหมมาเร็วก็แบบให้ผู้ใหญ่มาพักผ่อนที่ห้องนี้ก่อนก็ได้หรือว่าแบบเป็นมุมที่จะให้ให้เจ้าบ่าวมารับตัวเจ้าสาวก็ได้นะก็สวยไปอีกมุมหนึ่งใช่
อ๋อ อ่า อืม ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะพี่ปุ๊ก
โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องชื่อว่าห้องเทพ
อือหือโอเค
อืมเธอดูจากนี้ภาพวาด
แล้วยังไงต้องมีการบวงสรวงหรืออะไรยังไงบ้าง
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปกัน
ทำตัวให้เรียบร้อยก็พออ่า
โอเค โอเคห้องนี้นี่ส่วนใหญ่ปกติที่เขาไว้ทำอะไรคะพี่ปุ๊กอุ้ยแต่จริงๆไม่น่าถามเลยอะ
นี่ ก็คือ ไม่ใช่ มีชุดนี้มีชุดต่างพร้อมอยู่แล้วนี่ไงที่บอกว่าเป็นชุดต่างอีกชุดหนึ่ง
เออ อ่า อ๋อก็คือเราสามารถเลือกชุดไหนก็ได้เราจะเลือกชุดนู้นก็ได้เราจะเลือกชุดนี้ก็ได้
ใช่ถูกต้องนี่เธอก็จองจะนั่งตลอดเลยนะ
ใช่เพราะว่ากลัวไม่รู้ว่าถ้าเรานั่งเขาจะรู้ไหมว่ามันต้องนั่งแบบไหนเดี๋ยว
อ๋อเธอจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมานั่งเฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมเออมันก็ต้องนั่งแบบนี้
<laughs> นั่งคุยกับใครนั่งคุยกันเหรอ
แล้วจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะแบบฉากเห็นว่าแต่ละแต่ละห้องของเขาก็จะมีความแบบว่ามีวิจิตร
ใช่ ก็คือเป็นความสวยงามที่แบบว่าอลังการไปเลย
อ๋อ โอเคแต่ถ้าหนูไม่ชอบได้ไหมคะหนูอยากได้ห้องบรรยากาศอย่างนี้แหละแต่ว่าหนูไม่ชอบฉากแบบนี้ได้ไหม
ก็ได้คือเราสามารถเอาผ้ามาปิดได้นะใช่แต่ถ้าสมมติว่าแบบคือถ้าเกิดใครชอบสไตล์เนี้ยก็คือเนี่ยคือเป็นฉากที่สวยงามได้อยู่แล้ว
อ่า อ๋ออาจจะต้องแบบว่า ค่ะ อ๋อก็คือตรงนี้เนี่ยมันตั้งอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่จริงๆคนที่จะมาจัดงานที่นี่ก็ต้องชอบแบบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วไหมถึงได้มาเลือกที่นี่
ใช่แล้วใช่ ใช่ถูกต้องแล้วคือห้องเนี้ยพี่ก็ชอบนะห้องคือกระจกก็คือแบบสองด้านสวยงาม
ค่ะ ไม่คิดจะทักมั้งเหรอสะพายกระเป๋ามาตั้งนานแล้วตั้งแต่
เฮ้ยฉันไม่ทักหรอกฉันไม่ทักเอ้ย
ปกติเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะร้าน Perfect Partner นะคะเป็นกระเป๋ามันไม่ที่ที่เอามา
เฮ้ย โอ้ย อ่า ฉันแอบเห็นแล้วล่ะมันสวยนะ
อ่าจริงๆที่เอามาสะพายเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าแบบเหมือนพวกลดโลกร้อนอะไรแบบนี้เป็นแบบกระเป๋าย่อยสลายได้
อ่า ซึ่งตามธีมไงวันนี้เรามาธีมธรรมชาติหน่อย outdoor อย่างงี้
ใช่ แล้วก็คือมองไปถึงในอนาคตว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเผื่อแบบของชำร่วยต่างๆที่แบบว่าใช้แบบเป็นพวกแบบเนี้ยเอามาทำอันนี้คือแบบไม่ใช่แต่ว่าจริงๆไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยใช่ก็จะจะเป็นพวกแบบ
อ่า อ๋อยังไงของชำร่วยอย่างนี้เลยใบเท่านี้ <laughs> ไหนเฮ้ย ว่าไปนั่น
กระเป๋าทั่วไปเราพกอยู่แล้วใส่เหรียญใส่อะไรอ่าอะไร
เฮ้ยอยู่ดีๆก็อ๋อแล้วก็เหรียญก็ไม่มีนะจริงๆไม่มีเหรียญเลยเฮ้ยฉันแอบวางดอกไม้ก่อน
ใช่ไม่มี <laughs> โอเค เออเผื่อแบบชอบอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเอาจริงๆอาจจะแบบอาจจะได้แบบอื่นก็เข้าไปทักคุยกับเขาได้ใน
<laughs> อ๋อเฮ้ยมันก็น่ารักนะ
ไอ จีของเขาเดี๋ยวขึ้นให้ไว้ตรงนี้แล้วกัน
นะใช่ โอเคค่ะ
เนาะยังไงขอบคุณขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้นี่เป็นห้องเป็นห้องส่งตัวเหรอพี่ปุ๊ก
ต้อง ใช่แล้วอันนี้ชื่อว่าห้องทองไม่รู้รู้สึกแบบเข้ามาแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศของชื่อห้องเลยนะ
อืม อืม อ่า อ๋อนี่ไงพี่
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
ห้องทองนี่จริงๆตรงนี้ ห้องนี้เตียงนุ่มมาก
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยเขาไม่ได้ให้ไว้นอนจริง
เอาเหรอก็เป็นแค่แบบส่งตัวเฉยๆ
<laughs> ใช่แล้วส่งลงเป็นพิธี
แต่ว่ามันก็ได้ภาพได้อะไรนะอย่างเงี้ยเอ่อ
ใช ก็สวยงามอ่ะเอ้ยแต่ถ่ายรูปสวยด้วยล่ะ
ก็แสดงว่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะจบในที่เดียวนะก็คือส่งตัว้ที่นี่ได้ด้วยคือไม่ต้องแบบกลับไปส่งตัวที่บ้าน
ใช่แล ว ถูกต้อง ใช่แล้ว
เฮ้ย เก๋มาก
ครบไหม
ใช่แล้วไปมีตรงไหนคะพี่ปุ๊ก
ป่ะ ยังมีอีกยังไม่ไม่จบยังมันจะมีห้องที่แบบใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาสำหรับแบบ
อ๋อ อยู่ชั้นนี้เหรอ
อ่ะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะไป
ไปกันค่ะ เฮ้ย
แสดงอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยลงมาอยู่ข้างล่างแล้วอุ้ยสวย
โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงที่เรียกว่า
ตรงนี้บริเวณนี้เรียกว่าเวทีหินแก้วเฮ
อ๋อโอ้เคก็คือตรงนี้ก็จะมีความแบบถ้าถ่ายจากด้านบนลงมาก็จะจะมีความแบบสวยงาม
ย มันสวยนะ เฮ้ยนี่ไงสวยไหมคะ ไอ้ยะ
อะไร <laughs> โอเค
ไอ้ ซ้อมไงโยนช่อดอกไม้
อ๋อก็คืออาจจะแบบโยนมาจากด้านบนหรือว่าอะไรอย่างนี้เออก็แบบมันถ่ายภาพสวยงาม
เอ อ แล้วก็เพื่อนๆก็มารอรับด้านล่างอะไรอย่างนี้ก็ได้
โอเคหรือว่าทำอย่างอื่นได้ไหมพี่ปุ๊กก็จะเป็นรดน้ำสัง
สวย ได้ใช่เช่นกันแบบใครอยาก
อ่า
outdoor ไงมีบรรยากาศ outdoor ก็มาใช้บริเวณนี้ได้อะนอกจาก
อ๋อ โอเค
outdoor แล้วเรามี indoor นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดู
อ่าโอเค
indoor กันดีกว่าว่า
ไปค่ะไปดูด้านในกันนะคะ
จะเป็นยังไงบ้างไปค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เรามาถึงห้องทศพลแล้วนะคะ
นี่ห้องต่อไป เฮ้ยทศพลอะไรอ่ะ
ทศพลหิมพานต์ ห้องนี้ชื่อห้องว่าห้องหิมพานต์ถูกต้องไหมคะ
เกือบถูก ถูกต้องแล
โอ้เค
ว
ห้องนี้นี่ปกติส่วนใหญ่ใช้ทำอะไรคะพี่ปุ๊ก
นี่ ก็พิธีสงฆ์นี่เพราะฉะนั้นเขาเซ็ตเขาเซ็ตไว้ให้เราแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อ๋อ
พิธีสงฆ์จะสู่ขออะไรเงี้ยก็คือใช้ตรงนี้ได้หมดเลยใช่แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็คือนี่เก้าอี้ที่เขาเซ็ตไว้นี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยตัวแล้วนะ
อ่าฮะค่ะ ได้ข่าวว่านี่ค่ะที่ที่นี่ความพิเศษนะคะเป็นชิวลีไม้สักนะคะตรงนี้
ใช่แล้ว
เราก็ชอบมากอันนี้จริงๆเราชอบจริงๆอ่ะเราไปดูอันต่อไปกันได้เลยค่ะ
เฮ้ย เอ้ยจะจะเอาไปไหนอะ
ชอบชอบ
<laughs> ชอบเหรอโอ้ยเปิดกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบ เออตรงนี้น่าจะเป็นจุดของเอ่อเป็นพิธีสงฆ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ปุ๊ก
อ่าใช่ถ้าสมมติมีพิธีสงฆ์ก็คือเขาจะเซตชุดต่างอย่างนี้ไว้ให้เลยอ่าก็ประมาณนี้
ค่ะ อืมห้องนี้นี่จุคนได้กี่คนคะพี่ปุ๊ก
ก็คือดูจากที่นั่งนี่ได้ประมาณหนึ่งร้อยที่นั่งแล้วนะอืมใช่
ค่ะ อือฮึ แล้วก็มีความเย็นด้วยนะคะห้องนี้
ใช่ชอบมากเลยก็เนี่ยก็คือมีกึ่ง
มีแอร์ค่ะ
outdoor แล้วมี indoor ด้วย
อ่า ก็คือมาที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรไงที่นี่มีแอร์ทุกห้องเลยนะ
ใช่แล้ว ก็ได้ภาพ outdoor แล้วก็เอออยู่ในห้องก็แอร์เย็น
อ่า ใช่แล้วก็มีฉากแบบนี้เห็นป่ะสังเกต่มาทุกห้องก็จะมีฉากแบบนี้แบบทุกๆห้องมีการแบบภาพวาดในทุกๆห้องเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาเนาะ
ใช ถูกต้อง ใช่แล้วถูกต้องเขาก็มีจุดแขวนโลโก้โลโก้ไว้นะคือถ้าสมมติใครอยากได้ฉากนี้เป็น background ถ่ายรูปไปเลย
ค่ะ อ่า
ก็เอาโลโก้มาห้อยก็มา hang กับจุดแขวนเขาได้ก็
อืม อันจริงๆที่นี่แทบจะไม่ต้องใช้แบบดอกไม้หรือว่าจัดเพิ่มเลยก็คือใช้แค่ฉากอันนี้
สวยงาม ใช่ถ้าเกิด เราชอบสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วนี่คือตรงนี้คือสวยพร้อมแล้ว
อ่า
ตอนนี้
คือทำไมต้องให้มานั่งตรงนี้ด้วย
เฮ้ยฉันจะบอกว่าคือห้องเนี้ยคือเขาเป็นกระจกรอบด้านเลยนะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสวยเลยอะเห็นไหม
อ่า ค่ะ อ่า อืม ก็คือมองออกไปเห็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้แสงแบบ
ชมบรรยากาศ เออ
daylight ด้วยเออ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอะพิธีกรพิธีการสนใจนั่งดูต้นไม้
จะหลับปะเนี่ย
<laughs> ง่วงไงตื่นเช้างานเช้า
ไปหนูไปก่อนแล้วนะพี่พี่หลับไปเลย
เฮ้ยไปด้วย
เดี๋ยวเราไปดูอีก เป็นอีกห้องหนึ่งใช่ไหมแต่ยังไม่สุดท้ายใช่ไหมคะพี่ปุ๊ก
อีกห้องหนึ่งใช่แล้ว ใช่ถูกต้อง
ห้องนี้ชื่อห้อง่ว่า
นี ห้องนี้ชื่อว่าห้องพิมานค่ะ
อ่าฮะ มีความแบบกว้างกว้างใหญ่
นี่ แล้วจะสวยนะชันลงเฉลียเขาเนี่ย
เออแล้ว chandelier นี่คือเพียบมากเลยนะเอาจริงๆนับไม่ไหวนะ
เพียบพร้อม <laughs> แล้วคือแบบว่าเขามีความอ่ามีความ
อ่า
abstract นิดนึงนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืมอ๋อในการวางอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มีการจัดวางเป็น art นิดนึง
แล้วก็ห้องยังมีแบบว่าภาพวาดเหมือนเดิม
ใช่แล้วซึ่งห้องเนี้ยปกติคือเขาแบบเหมือนถ้าเกิดใครมีทาเลนกลางวันอะที่นี่
ค่ะ อ่า
อ่าก็สามารถแบบเซตโต๊ะที่นี่รอไว้ได้เลย
อืมเอาห้องเมื่อกี้เช็ดได้ไหม
อ่า ห้องมันก็เซตได้ก็คือเสร็จพิธีต่างๆเรียบร้อยอะเราก็ให้แขกบางส่วนมาตรงนี้ก่อนแล้วตรงนู้นเขาสามารถ
อ่า ค่ะ อ่า
turn เป็นแบบโต๊ะทานข้าวได้
อ่า ก็คือแบบเต็มพื้นที่เนี่ยก็เป็นแบบของเราหมดเลยอืม
ใช่แล้วก็คือที่นี่คือแบบรองรับได้สูงสุดนะประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเลย
โอ้เยอะอยู่นะ
เยอะอยู
อืม่ แล้วในของห้องกว้างขนาดนี้ปุ๊มันจุโต๊ะจีนได้กี่โต๊ะได้แบบตอนเนี้ย
บริเวณนี้ก็ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า สิบสองนี่อาจจะแบบเอ้ยกำลังไซส์กำลังพอดี
อืม อ่า
สิบห้าแต่ถ้าสมมติแบบเอ้ยต้องแน่นนิดนึงอ่ะก็สิบห้าก็โต๊ะก็ยังพอได้
อืมแต่จริงๆพื้นที่ด้านนอกตรงนู้นตรงไหนก็ได้หมดเลยเนาะ
ใช่แต่ตรงด้านนอกเงี้ยก็ยังได้
อืม ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่ปุ๊กโอเคห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย
เข้าบ้านใช่ฉันจะพาเธอเข้าบ้าน อันนี้เป็นห้องแต่งตัวของคู่บ่าวสาว
โอ้มันเป็นแบบเป็นเรือนเลยนะแยกออกมา
ใช่เพราะว่าแรกแยกออกมาเลยโดนเลย
โอ้ยข้างในมีความเย็นเพราะเขาเปิดแอร์ไว้ให้เราแล้ว
โอ้ยเย็นมากใช่ เฮ้ยกว้างขวางใหญ่โตปะล่ะเอ
เอ อเป็นยังไง
อ ก็คือห้องเนี้ยถ้าสมมุติว่าวันก่อนหน้าไม่ได้มีงานอะไรคู่บ่าวสาวสามารถเข้ามาเนี่ยเก็บของแบบว่าเอาชุดมาเตรียมเอาของรับไหว้ของชำร่วยอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่างานจะวันพรุ่งนี้อ๋อ
ใช่แล้วก็เอาของต่างๆเข้ามาเตรียมไว้ก่อนคือที่เนี้ยคือคือนอนไม่ได้นะแต่คือสามารถแบบมาแต่งตัวที่นี่ได้มีห้องอาบน้ำไว้พร้อม
อืม อ่าฮะ โอ้ยห้องก็คือกว้างขวางเลยนะคะตรงนี้
ใช่แล้วสามารถมาเก็บของเก็บของได้
ใช่แล้วก็มีความเป็นไทยอยู่ในทุกๆจุดจริง
ใช่ แล้วก็แบบว่าเอ้ยถ้าสมมติเจ้าสาวแต่งหน้าสักตีสี่อะไรเงี้ยก็ค่อยตอนช่วงเช้าก็ค่อยกลับเข้ามาอีกทีนึงเงี
ๆค่ะ อืมโอเควัน้นี้เราก็เดินกันจนแบบว่าเออทั่วแล้วก็เห็นแบบรายละเอียดแบบภาพวาดต่างๆหรือว่า chandelier การตกแต่ง
ย โอ้ยทั่วเลย เออคือทุกห้องเขาก็จะมี character ของแต่ละห้อง
อ่า
ของเขาโดยเฉพาะตัวเลย
แล้วก็ยืนยืนยันได้เลยว่าทุกที่เนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมด
ใช่แม้กระทั่งแบบภาพวาดต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเขาเป็นแผ่นไม้สักจริงๆแล้วก็มาวาดภาพทับไว้บนนั้นโอ้ยสวย
ค่ะ อืม อืมโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแบบว่า
เออเออ
เย็นๆเนาะแล้วก็แบบว่าคุยสรุปกันดีกว่าเนาะโอเค่ค่ะไป
ใช
วันนี้เราก็ไปเดินมาจะหมดแล้วเนาะพี่ปุ๊กอืมเรียกว่าก็ค่อนข้างเมื่อยอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ทั่วบริเวณ เฮ้ยก็ก็ใหญ่อยู่
เหมือนว่าเหมือนจะไม่ใหญ่อะแต่ว่าแบบข้างในก็คือแบบว่าเออมีหลายห้อง
เขามีห้อง เยอะอยู่เลยทีเดียว
เออแล้วแต่ละห้องก็แบบว่าไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องแบบว่าทำพิธีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้เนาะ
ใช่ ใช่แล้วแต่คู่บ่าวสาวเลยว่าเอ้ยอยากจะใช้มุมนี้มาอยู่ในช่วงพิธีนี้อะไรอย่างงี้ใช้ได้หมดเลย
ค่ะ อ่า ใช่ นี่เรานั่งอยู่เป็นบริเวณคาเฟ่ของเขาใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ใช่แล้วเขามีคาเฟ่ชื่อว่าตามใจคาเฟ่
อ๋อคือคาเฟ่นี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องในงานอะไรยังไงด้วยไหม
คือในงานอ่ะคือคาเฟ่เนี้ยวันงานจริงๆอ่ะเขาก็จะเปิดนะแต่เปิดเฉพาะให้กับลูกค้าที่มาร่วมงานคือจะไม่ได้แบบว่าแขกที่ด้านนอกเออเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม ให้คนนอกอะไรเงี้ยก็ยังมีความ private อยู่เหมือนเดิม
ใช่ ก็คือคู่บ่าวสาวอาจจะแบบเพิ่มกิมมิคเก๋ๆว่าแบบว่า
สั่งกาแฟได้อ๋อ
สามารถสั่งกาแฟเออให้ให้แขกมาสั่งกาแฟเออก็น่ารักไปอีกแบบหรือว่าแบบเอ้ยถ้าไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเพิ่มอะไรเงี้ยคือแขกก็สามารถมาใช้บริการคาเฟ่นี้ได้
เออก็ดีนะ ค่ะ อืมจริงๆทุกคนอาจจะรอช่วงนี้ช่วงท้ายที่เราอยากจะพูดก็คือราคาดีกว่าค่ะพี่ปุ๊กอ่าถ้าเราจะอยากจะจัดงานที่บ้านวรรณกวีเนี่ยต้องกำเงินมากี่บาทคะ
เท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหม เริ่มต้นเลยนะก็คืออยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
อืม
อ่าอันนี้เป็น
นี่ได้ทุกอย่างเลยปะ
คืออันนี้เป็นแบบเป็นค่าเช่าสถานที่แต่ว่าสถานีที่รวมอะไรบ้างเขาก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆเก้าอี้ที่เราเห็นอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็คือใช้ได้หมดเลย
อืม อ่า อ่า อ๋ อ อืมแต่พวกอาหารอะไรจะต้องเป็นนำเข้า
ใช่ อันนั้นใช่อาจจะไม่ได้รวมแต่ว่าจริงๆเขาก็มีแพ็กเกจที่รวมอาหารนะ
อ่า
อาจจะลองเข้ามาพูดคุยกับสถานที่นี้ดู
อืม เออ
แล้วที่สำคัญนะฉันบอกเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปบอกเอ้ยเราเราบอกทุกคนเลย
พูดดังไปเลยพูดดังไปเลยพูดดังไปเลย ขอโทษคลิปนี้ออกไปคงได้ยินกันหมดอ่า
คือถ้าเกิดดูเออถ้าเราดูคลิปนี้แล้วอะคะติดต่อเข้ามาที่เนี่ยพูดเลยว่ามีส่วนลดพิเศษนะจ๊ะ
ค่ะ เฮ้ยต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ
ใช่แล้
เอออาจจะเป็นแบบว่าช่วงนี้รีบๆติดต่อเข้ามาหน่อยอะไรอย่างงี้เออ่
วแน่ <laughs> ใช
แล้วอย่างช่วงเวลาค่ะพี่ปุ๊กที่เราจะมาจัดงานที่นี่เนี่ยพวกเช้าเราจะใช้ได้กี่โมงถึงกี่โมงหรือว่าเช้าเที่ยงอะไรไง
อ๋อที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานเช้าเที่ยงอ่าก็จะใช้ได้แต่ตั้งแต่หกโมงถึงบ่ายสองโมงอ่าคือครบเลยสำหรับใครที่จะจัดพิธีเช้าแล้วอาจจะมีทานกลางวันด้วยอะไรเงี้ยก็เออเรียบร้อยอยู่ใน
อ่าค่ะ อืม อืม
cover อยู่ในเวลา
อืมจุดเด่นที่นี่ของพี่ปุ๊กมีความโปร่งไหม
อืม ที่เนี่ย ใช่มีปังโปร่งแล้วก็เป็น
อ่า
outdoor ที่สวนสวยอย่างงี้ใช่ไหมใช่
ใช่ เป็น daylight อ่า daylight สวยๆ
daylight สวย
ใครชอบแบบบรรยากาศ daylight แล้วก็มีความไทยๆ มีเป็นเรือนไม้เออมันก็เป็นผสมผสมนะมันเป็นแบบว่าเป็นเรือนไทยที่แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติที่แบบสวนๆมันไม่ได้แบบเก่าอะไรโบราณอะไรขนาดนั้นอ่ะเออ
อ่ามีกลิ่นอาย ใช่แล้ว เอ อเป็นเป็นเรือนไทยเออไม่ได้ดูแบบใช่ไม่ได้ดูขนาดนั้น
ก็ยังมีคาเฟ่อยู่ในนี้ หรือว่ามีแบบหลายๆอย่างเนาะก็อยู่ในเมืองด้วย
ใช่มีความเก๋ๆซึ่ง เออถูกต้องถ้าสมมุติคู่บ่าวสาวคู่ไหนคือแบบเฮ้ยอยากจะดูบรรยากาศก่อนไงเว้ยที่นี่เป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างสามารถเข้ามาใช้บริการคาเฟ่ของเขาได้ก่อนเลยเพราะเขาก็เปิดทุกวัน
ค่ะ อืม อ๋อเออ อืม คาเฟ่นี่มีตลกปะ
เอ้ยไม่มี
อ๋อคนละคาเฟ่นะ
มีมีแต่เค้กกับเครื่องดื่ม
อ๋อโอเค
<laughs> ก่อนที่จะเข้ามาข้างในบ้านวรรณกวีเนี่ยค่ะคือมีลานจอดรถจอดรถได้ถึงหนึ่งร้อยคันเลย
ค่ะ โอ้โห
เฮ้ยถือว่าแบบว่าเฮ้ยผู้ที่ก็คือเพียงพอเออสำหรับแขกของเราอย่างเงี้ย
เป็นไงตื่นเต้นไหมเวอร์ปะ อ่าโอเค ก็คือคนนึงขับมาสองคันก็ได้นะถ้าเกิดว่า
เฮ้ยเขาขับมายังไงก่อน
อ๋อไม่ได้เนาะ
<laughs> พ่วงมายังไงก่อน
โอเค
เอาเก็บไว้บ้านคันหนึ่งก็ได้อ่า
โอเคงั้นก็คือค่อนข้างที่จะครบจบในที่เดียวเนาะโอเคยังไงวัน่นี้ขอบคุณบ้านวรรณกวีมากๆนะคะที่เออให้เรามาที่นี่แล้วก็
ครบเลยใช ค่ะ เยี่ยมชมสถานที่สวยงาม
ใช่ ขอบคุณอีกอันหนึงค่ะขอบคุณกระเป๋านะคะวันนี้สะพายมาตั้งแต่เช้าแล้วดีนะคะดีดีดีค่ะ
เฮ้ย ฉันอยากแบบบอกว่าฉันอยากจะสะพายเลย
ก็สนับสนุนมาได้อีกนะ อยากสะพายสะพายมีหลายแบบนะคะไปดู ไอจีได้นะคะ
<laughs> เฮ้ยอยากทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะ อย่างอื่นก็ได้เลย
เออ
พร้อมที่จะ
โอเค ชุดเชิดอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะวันนี้ขอบคุณ
เออ ได้หมดเลย
Perfect Partner มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชมมากันจนจบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ As Your Mind ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ